สวัสดีครับที่ดินบ้านสวนวิวเขานะครับวันนี้สามารถแลนด์นะครับมาแนะนำแปลงสวยอีกหนึ่งแปลงของเรานะครับเป็นที่ดินในโครงการนะครับบ้านสวนวิวเขาสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับนี่ครับบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับวิวเขานะครับวิวเขารอบด้านสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับแล้วก็ตอนเช้าๆนะครับก็จะมีหมอกนะครับให้เห็นนะครับทิวเขารอบเลยนะครับนี่ครับ บริเวณตรงนี้นะครับที่เรายืนอยู่นะครับก็จะเป็นถนนนะครับถนนรอบสระนะครับรอบโครงการของเรานะครับก็สามารถที่จะออกกำลังกายได้นะครับวิ่งออกกำลังกายหรือว่าปั่นจักรยานรอบโครงการได้เลยนะครับส่วนแปลงที่เราแนะนำแปลงนี้นะครับนี่ครับแปลง เอ ห้า นะครับ เอ ห้า ขนาดพื้นที่นะครับสี่ร้อยห้าสิบสามตารางวานี่ครับจะยื่นลงมาในน้ำตรงนี้นะครับเหมือนเป็นเกาะเลยนะครับก็ภายในแปลงนะครับก็ดินเต็มนะครับสามารถที่จะปลูกสร้างบ้านได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในแปลงกันนะครับเชิญชมครับ บริเวณนี้นะครับที่ภายในแปลงของ เอ ห้า นะครับก็นี่ครับเหมือนเป็นเกาะส่วนตัวเลยนะครับยื่นไปในน้ำนะครับฝั่งทางนี้ก็ยื่นไปในน้ำนะครับนี่ครับแล้วก็ ฝั่งทางนี้นะครับก็จะมองเห็นวิวเขารอบเลยนะครับนี่ครับวิวเขารอบด้านเลยนะครับก็จะเห็นวิวหมอกแบบนี้เลยนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับ อยู่ในหุบเขานะครับก็จะเห็นวิวเขาวิวหมอกแบบนี้ตลอดเลยนะครับทั้งฤดูกาลนะครับช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับก็จะให้ความสดชื่นแบบนี้เลยนะครับท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ที่ตำบลสาริกานะครับเดินทางนะครับจากนครนายกนะครับจากนครนายกมุ่งหน้าสู่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับเลยสามแยกสาริกามา นี่เดียวนะครับห้าร้อยเมตรนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยมาตรงนี้นะครับซอยบ้านเด่นนะครับเข้ามาประมาณสักแปดร้อยเมตรนะครับก็จะเห็นโครงการนี้เลยนะครับมีสระน้ำขนาดใหญ่นะครับท่านที่สนใจนะครับก็รีบๆนะครับตัดสินใจแปลงนี้แปลงสวยนะครับในโซนนี้นะครับแปลงสุดท้ายนะครับส่วนท่านที่สนใจแปลงเล็กๆหน่อยนะครับสองร้อย หกสิบแปดตารางวาก็จะเป็น เอ หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง สองร้อยหกสิบแปด ตารางวาส่วนแปลงนี้ เอ สอง นะครับสองร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางวานะครับซื้อสองแปลงนี้นะครับก็จะได้พื้นที่ ห้าร้อยสี่สิบสี่ ตารางวานะครับส่วนท่านที่สนใจแปลงใหญ่ๆแปลงนี้แปลงเดียวนะครับก็ แนะนำแปลง เอ ห้า นะครับสี่ร้อยห้าสิบสาม ตารางวานะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าของแปลงกันนะครับเชิญชมครับ ครับบริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าแปลงนะครับของแปลง เอ ห้า นะครับก็ถนนตรงนี้นะครับก็เป็นถนนลาดยางนะครับแล้วก็หน้ากว้างนะครับจากเสาไฟฟ้านี่ครับเสาไฟฟ้าต้นนี้นะครับนี่ครับ ก็อยู่ติดกับรั้วของแปลง เอ หก นะครับก็จากเสาไฟฟ้าต้นนี้นะครับถึงเสาไฟฟ้าต้นนี้นะครับก็ประมาณอ่าเกือบเกือบสามสิบเมตรนะครับก็ยี่สิบ ยี่สิบหกเมตรนะครับส่วนลึกไปด้านหลังนะครับนี่ครับลึกไปด้านหลังก็ประมาณสักห้าสิบกว่าเมตรนะครับภายในแปลงนะครับเราปรับถมดินให้นะครับบางส่วนนะครับลูกค้าก็สามารถเข้าใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับนี่ครับก็ไฟฟ้านะครับมีพร้อมเลยนะครับไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตนะครับพร้อมนะครับแล้วก็ประปาพร้อมเลยนะครับท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับก็ราคาก็ไม่แพงนะครับพื้นที่ สี่ร้อยห้าสิบสามจุดห้า ตารางวานะครับราคาก็อยู่ที่ เก้าพันสามร้อย บาทต่อตารางวานะครับหรือว่าท่านที่สนใจจริงๆนะครับก็คุยราคากับคุณสามารถได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า ศูนย์ นะครับที่ดินของเรานะครับแปลงนี้โซนนี้ แปลงสุดท้ายนะครับแปลงใหญ่หน่อยนะครับติดต่อคุณสามารถนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า ศูนย์ นะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจที่ดินแบ่งขายดินดีที่สวยทำเลทองนะครับแล้วก็ฝากติดตามทางช่อง YouTube นะครับคลิกสามารถแลนด์นะครับเพื่อไม่พลาดที่ดินที่เราเปิดให้ทุกท่านได้จับจองเป็นเจ้าของนะครับด่วนๆนะครับแปลงนี้แปลงสวยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
You're not here with me, and tough is to live. I don't know how to be.